สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คลิปที่แล้ว EP ที่ 24 ใช่ไหมคะ เราได้เรียนอักษรสูงและอักษรกลางไปแล้วนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางและอักษรสูงไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปรับโหมดกันนิดนึงใน EP ที่ 25 นะคะ เราจะมา พบกันในบทที่ 4 ค่ะของหนังสือภาษาพาทีนะคะลูก ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาพบกันในบทที่ 4 นะคะลูก ชื่อบทว่าตามหาค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนอยากรู้ไหมเอ่ยว่าตามหาเนี่ย ใครตามหาใครใช่ไหมคะ นักเรียนคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะลูกนะ นักเรียนเรามาดูกันนะคะ ดูกันนะ ตามหานะคะ บทตามหานะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำไมคะลูก มารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะคำนำเรื่องกันก่อนนะคำนำเรื่องคำแรกก็คือคำว่าคอนะคะ คอ นะ แล้วก็ผูกนะ ลานนะคะ แล้วก็อะไรคะ อ้อย รู้จักอ้อยกันใช่ไหมคะลูก อีกหนึ่งคำคือคำว่าเดินใช่ไหมคะ เดินนะ เล่นน้ำ แล้วก็ลำธารนะคะ อันนี้ก็คือกระดึง แล้วก็กระพรวนนั่นเองนะคะคำเหล่านี้นะคะจะอยู่ในเนื้อเรื่องนะคะลูก แล้วก็มีที่และ แต่ ตามนะคะ หาย ดัง อยู่ และ เวลาค่ะ นักเรียนคะ ทันทีนะเห็นไหม โป๊กเป๊ก กรุงกริ๋ง เห็นไหมคะ ตามหาเรามาดูกันเลยนะ ตามหาภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบก นักเรียนคะ เดี๋ยวนะ มันไม่ทันใช่ไหมนักเรียนดูตรงนี้นะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน นักเรียนดูนะ ภูผาเดินหาลูกช้าง เดี๋ยวนะคะ มันไวไปนิดนึงนะ เดี๋ยวนะ นักเรียนดูก่อนนะ ภูผาเดินหาลูกช้างภูผาไปที่ลำธารใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ นะดูนะคะภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบกดูก่อนนะนักเรียนคะในบทนี้นะจะมีคำว่ากระดึงและกระพวนนักเรียนสังเกตดีๆนะกระดึงอยู่ในคอของใครกระพรวนอยู่ในคอของใครกระดึงเสียงดังแบบไหนกระพวนเสียงดังแบบไหนนะคะนักเรียนคอยดูนะนักเรียนดูนะมันจะมีบอกภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบกภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัวนะ ใบโบกมีกระดึงนะคะ กระพวนนะกระพวนอยู่ที่คอใบบัวนักเรียนดูนะคะกระดึงและกระพวนรูปร่างจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะ กระดึงดังโป๊กเป๊กกระพวนดังกุ๋งกิ่งนะนักเรียนดูนะดูนะคะดูนะ อันนี้คือ นะดูนะ มันไปไวเกินเดี๋ยวนะคะลูก กระดึงดังโป๊กเป๊กกระพวนดังกรุงกิ่งนะคะกรุงกริ่งนะกรุงกริ่งนะมีรอเรือควบกล้ำด้วยนะคะ เวลาใบโบกและใบบัวหายไปภูผาจะได้ตามหาได้เห็นไหมคะนักเรียนดูนะ จะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันทีเห็นไหมคะภูผาเนี่ยอยู่กับใบโบกและใบบัวใช่ไหมคะใบโบกใบบัวเป็นสัตว์ใช่ไหมคะลูกฉะนั้นสัตว์จะสื่อสารกับเราพูดกับเราไม่ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นเราจะต้องหาเครื่องหมายบางทีเขาหายไปเราก็จะไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนเพราะฉะนั้นภูผาก็เลยทำไมคะ หาวิธีเอา อะไรคะลูกอะไรนะกระดึงและกระพวนผูกที่คอของ ใบโบกและใบบัวแทนนะคะเพื่อที่เวลาที่เจ้าสองตัวนี้นะช้างสองเชือกภูมิพูดผิดขออภัยนะคะช้างสองเชือกนี้นะคะเวลาเดินไปไหน เราจะได้รู้ใช่ไหมคะใช่ไหม อะไรนะ กระ ดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกลุ่งกริ่งแสดงว่ากระดึงเป็นลักษณะของอะไรคะเป็นลักษณะแบบไหนอะดูสิดูสิแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ ดูก่อนนะ นี่ดูก่อนคุณไม่ไล่ให้ดูนะคะ นี่นะ ดูก่อนนะ นี่อันนี้กระพวนนะคะกระพวนดังกรุงกริ่งจำนะคะลูกนะอันนี้อะไร กระดึงเห็นไหมคะกระดึงดังโป๊กเป๊กนะคะลูกดังโป๊กเป๊กนะคะดูนะดูนะ อันนี้กระพวนกระพรวนดังกรุงกริ่งนะคะลูกดังกรุงกริ่งก็ดังกิ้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 งอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะนักเรียนดูนะภูผาเขาทำไมเอ่ย เขาตามหาช้างสองเชือกนี้ใช่ไหม ภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัวเอาไปให้ใบโบกใบบัวแล้วเจอไหมเอ่ยไม่เจอเจ้าช้างสองเชือกนี้ไปไหนคะลูก ไปเล่นน้ำอยู่ที่ลำธารใช่ไหมคะฉะนั้น กันหายภูผาก็เลยผูก กระพรวนไว้ที่คอใบบัวนะคะลูกนะ กระพวนไว้ที่คอใบบัว กระดึงไว้ที่คอใบโบกใช่หรือไม่ใช่ไหมเอาย้อนกลับไปดูนะนักเรียนได้อ่านหรือยังเอ่ย ได้อ่านหรือยังกระดึงดังโป๊กแป๊กกระพวนดังกรุงกริ่งเห็นไหม ภูผาผูกกระดึงไว้ที่คอใบโบกเห็นไหมคะคอใบบัวมีกระพวนที่ดังกรุงกริ่งนะนักเรียนนะนักเรียนดูนะนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะต้องจำแบบคืออ่านแล้วต้องเข้าใจในบทเรียนด้วยว่า มันคืออะไรเนื้อเรื่องเขาต้องการบอกเราว่าอย่างไรนะคะลูกต้องการบอกเราไว้ว่า คืออะไรเรื่องนี้ก็คือเรื่องตามหาก็คือภูผาตามหาใบโบกและใบบัวนั่นเองใบโบกใบบัวหายไปไหนคะไปเที่ยวเล่นที่ลำธารใช่ไหมภูผาตามหาเพราะว่าหาอ้อยไปให้ช้างสองเชือกได้ทานใช่ไหมคะแล้วหาไม่เจอทีนี้หาไม่เจอก็เลยกลัวว่าจะหายไปไหนก็เลยจัดการเอาอะไรคะลูก เอาสัญลักษณ์ไปผูกไว้เวลาแล้วก็ต่างกันด้วยนะเราจะได้รู้ว่าช้างเชือกไหน เขาหายไปถูกไหมคะ ภูผาผูกสัญลักษณ์ต่างกัน ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบกกระดึงดังอย่างไรคะดังโป๊กเป๊กใช่ไหมคะกระพวนดังแบบไหนกระพวนดัง แบบไหนคะ ดัง กรุงกริ่งนะฉะนั้นถ้ากระพวนมันดังกรุงกริ้งกรุงกริ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าภูผาจะรู้ทันทีว่า ใบบัวหายไปใช่ไหมคะถ้ามันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กภูผาก็จะรู้ทันทีว่าใบโบกกำลังเดินหรือหายไปใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะฉะนั้นภูผาเขาก็กลัวเจ้าสองตัวนี้จะหายไปหรือมีอันตรายนั่นเองนะคะลูกนะต่อมานะคะนักเรียนมาดูนะเห็นไหมนักเรียนดูสิ ดูนะ ดูนะคะเขาบอกว่าอธิบายเพิ่มเติมความรู้วันนี้เราจะมาดูกันพยัญชนะนักเรียนอ่านได้คล่องหรือยังลูกนักเรียนดูนะพยัญชนะอ่านได้คล่องหรือยังนักเรียนดูนะคะ ขอไข่ชอชิงขอไข่ตรงนี้นะขอไข่ชอชิงถอถุงผอพึ่ง สอเสือและหอหีบครูถามนิดนึงครูเมย์ถามนิดนึงพยัญชนะทั้ง6ตัวที่นักเรียนได้เห็นนี้นักเรียนคะมันเป็นอักษรอะไรคะลูก ติ๊กตอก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 อักษรอะไรคะ อักษรสูงนั่นเองใช่ไหมลูกไข่จำได้ไหมเอ่ยไข่ ขวด ชิง ฐานถุง ผี ผีนะคะผี ฝาก ศาลา ฤาษี เสือแห่แล้วก็หิวจำได้ไหมจำได้ไหมเอ่ยซึ่งขอไข่ก็คืออะไรคะ ไข่ใช่ไหมคะชอชิงก็คือชิงทอถุงก็คือถุง ผีผอพึ่งใช่ไหมคะเสือสอเสือและหิวหอหีบจำได้ไหมเอ่ยอักษรสูงผันวรรณยุกต์ได้กี่เสียงถ้าครูเมย์ทำมือแบบนี้เห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ยทำมือแบบนี้คืออักษร
สามัญเอกไปตรี
คืออักษรสูงนะมีเสียงแขกรับเชิญของครูเมย์ด้วยนะ น้องยังจำได้เลยนะลูกเพราะว่าน้องฟังครูเมย์สอนทุกวันนะคะ
พี่มาก้าเอง
ได้แก่ ครับผมได้แก่เสียงจัตวานะจัตวาเสียงเอกและเสียงโทนะคะอักษรสูงจะได้3เสียงนะคะลูกจะได้3เสียงนะเสียงจัตวา ขา ขาข้า ใช่ไหมคะขาขาข้าเสือเสือเสื้อ หิวหิวหิวเห็นไหมคะนักเรียนจ๋านักเรียนจ๋านักเรียน ลองทบทวนความรู้นะคะถ้าเป็นอักษรกลางนี่ดัชนี จะมาถึง5นิ้วเลยมีทุกเสียงเลยใช่ไหมคะไก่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 ได้หมดจ้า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 จ๋าใช่ไหมคะแต่อักษรสูงจะจึ๊บ จึ๊บเหลือ3นิ้ว อะไรคะ ขา ขาข้า ใช่ไหมคะ เสือเสือเสื้อหิวหิวหิวใช่ไหมลูกนะนะนะดูนะคะดูนะดูนะ ต่อมา ตัวนี้อ่านได้ไหมคะตัวนี้อ่านได้ไหมนักเรียนดูนะเป็นตัวนี้คอควายใช่ไหมคะงองู ชอช้างทอทหารทอธงนอหนู พอพานพอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือลอลิงและวอแหวน นักเรียนคะพยัญชนะที่อยู่ในแถบส้มๆนี้นะเขาเรียกอักษรต่ำนะคะซึ่งเราจะได้เรียนในลำดับต่อไปลูกนะตอนนี้ครูเมย์อยากให้นักเรียน เห็นตัวพยัญชนะไหนนักเรียนออกเสียงถูกนะเขียนถูกแล้วตอนนี้นักเรียนจะระบุได้ด้วยว่า อักษรนี้อยู่ไตรยางค์หมู่ไหนด้วยนะคะลูกนะ ต่อมานะดูต่อมานะคะ สระที่เราจะเรียนในบทนี้เป็นสระโอสระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วนนะคะ โอ เดี๋ยวนะคุณเมย์ย้อนกลับไปก่อน โอ ไอ ไอไม้มลายและ โอ ไอไม้มลายและไอไม้ม้วนนะคะตัวนี้เรียกสระไอไม้มลายนะไม้มลายก็จะเป็นหยักหยักแบบนี้อันนี้เขาเรียกสระไอไม้ม้วนเห็นไหมคะมันม้วนอยู่ข้างบนนะคะมันเขียนเลยขึ้นไปบรรทัดข้างบนนะคะเลยพยัญชนะขึ้นไปนะนักเรียนจ๋า สระไอสระสามสระนี้นะคะจะอยู่หน้าพยัญชนะนะคะลูกจะอยู่หน้าพยัญชนะนะไม่ตามหลังพยัญชนะนะคะ เช่นเราจะเขียนคำว่าใจ ใจเราเขียนสระไอไม้ม้วนนะคะจอไอใจเราต้องเขียนเราอ่านจอไอใจใช่เราอ่านจอไอใจแต่เราจะไม่เขียนจอจานไว้ข้างหน้าสระไอไม้ม้วนสระไอไม้ม้วนรูปสระของเขาก็คือ จะอยู่ข้างหน้าแล้วครูเมย์เคยบอกแล้วว่าขีดตรงข้างหลังของสระเป็นที่อยู่ของพยัญชนะใช่ไหมคะนักเรียนก็เอาพยัญชนะเข้าไปใส่จะเขียนคำว่าใจนักเรียนก็เอาจอจานเข้าไปใส่ตรงนี้เห็นไหมคะ เอาไปใส่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะตรงนี้เลยเห็นไหมลูกตรงนี้นะจอจานเข้าไปใส่เราก็จะอ่านว่าจอไอใจเราไม่อ่านว่า ไอจอใจอย่างนี้ไม่อ่านนะคะเราจะอ่านพยัญชนะก่อนแต่การเขียนเราต้องเขียนตามหลักของเขาเพราะว่าตัวสระตัวนี้นะคะตัวสระตัวนี้นะมันเขียนแบบนี้รูปสระมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีขีดตรงนี้เราก็เอาไปแทนที่ตรงนี้เวลาอ่านเราก็จะอ่านพยัญชนะก่อนเราไม่นิยมอ่านไอจอใจอย่างนี้ไม่เอานะคะเราจะอ่านจอไอใจนะลูกนะ ต่อมา เลขไทยค่ะลูกเลข1หอนออึงอ1 1ไม่เอก1ได้ไหม2เลข2ไทยก็อ่านสองอ2 3สอาม3 4ก็สออีสีสีไม้เอก4 5ก็หออาหาหาไม้โท5อันนั้นเรียนดูใหม่นะ5นะ5ใช่ไหมคะ6ก็เป็นหอโอกอ6จำได้ไหมคะหอโอกอ6ก็คือสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระโอมันจะทำไมลูกลดรูปหายไปเลยนะน้อยใจหายไปเลยนะแล้วก็7เหมือนกันเป็นสระเอะเมื่อมีตัวสะกดก็เป็นจอเอดอ7แต่มัน สระเอะมันจะสระอะมันจะหายไปสระเอไม้หน้าก็ยังอยู่แต่สระอะที่มันเป็นรูปของสระเอะมันจะหายไปมันจะกลายเป็นไม้ไต่คูอยู่ข้างบนนั่นเอง8ก็ปอแอดอ8 9ก็กอเอาเกาเกาไม้โท9ใช่ไหมคะ10ก็สออีบอ10นักเรียนขา9ครูถามหน่อย9กอเอาเกาเกาไม้โท9 9เป็นอักษรอะไร อักษรอะไรเอ่ยติ๊กต๊อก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 อักษรกลางนั่นเองอักษรกลางผันได้5เสียงเกาเก่าเก้าเก้าเก่าเลยใช่ไหมคะเกาเก่าเก้าเก้าเก่าเลยนะ10ละลูก10 10สอเสือเป็นอักษร สูงนะเสือไงคะเสือนะสอเอือเสือสอเสือนะคะเป็นอักษรสูงผันได้3เสียงนะใช่ไหมคะใช่ไหม ต่อมา นักเรียนดูนะคะอ่านแจกลูกนะคะนักเรียนดูนะสระโอสระไอไม้มลายแล้วก็สระไอไม้ม้วนดูก่อนดู อ่านแจกลูกนะคะก็เป็น กอโอโกกอไอไก กอไอไกเขาขีดตรงนี้เพราะอะไรคะลูกเพราะว่ากอไก่ ไม่นิยมเขียนกับสระไอไม้ม้วน นะไม่นิยมเขียนนะคะเขาไม่นิยมเขียนไม่มีคำใดๆที่เขาบัญญัติไว้ว่า สระไอไม้ม้วนแล้วกอไก่มันจะอ่านว่ากอไอไก่มันความหมายมันไม่มีนะคะแต่มาทำแต่เป็นไม่เห็นไม้มาลายมีก็เป็นกอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ นั่นเองนะ จอจานก็มีจอโอโจจอไอใจใจตัวนี้คือใจได้นะแล้วก็ตัวนี้คือใจที่แปลว่าหัวใจ นะใจก็คือใจของเรานั่นเองนะคะส่วนใดก็คือดอโอโดดอไอใดแล้วก็ดอไอใดมีเขียนนะคะตอเต่าก็
ใด
ตอโอโตตอไอไตแต่ตอเต่าไม่นิยมเขียนเป็นตอไอไตที่เป็นสระไอไม้ม้วนนะลูกนะนี่นะและอ่านไปแล้วเรียนก็ต้องทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ บอใบไม้ก็บอโอโบ บอไอใบ และบอไอใบ มีนะปอปาก็ปอโอโป ปอไอไป แต่ปอปาไม่มีปอไอไปที่เป็นไม้มวนนะคะ นักเรียนดูนะต่อมา อ่านแจกลูกของสระ O I และ I แต่เป็นพยัญชนะอื่น นักเรียนดูนะ พยัญชนะอื่นนักเรียนดูนะคะ ที่เขาขีดขีดไว้ที่ไม่มีนั่นก็คืออะไรคะ ไม่มีคือเขาไม่นิยมเขียนนั่นเองนะคะลูกเขาไม่นิยมเขียนนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่าอะไร ออ่าง ออ่างแสดงว่าสไลด์นี้ผิดนะคะ อ่างก็ต้องเป็น อ o o อ i i แต่ อ i i ที่เป็นไม้ม้วนไม่มีนะคะลูก ขอโอโขขอไอไขนะ แล้วก็จะเป็นจอไอใจได้อย่างไรล่ะคะ ก็ไม่มีนะคำนี้มีขอไอไข่ตัวนี้เหรอ มันผิดเนี่ยค่ะลูกมันผิดนะ ตรงนี้มันผิดนะคะ นักเรียนดูนะ มาฝึกอ่านนะ ใบโบกโยกไป เอาไว้จัง เอาดูก่อนฝึกอ่านนี่นะ ใบโบกโยกไปไถนาธานี มีโคโลเลเวลา หาแพ นักเรียนคะนักเรียนอ่านคล่องไหมเอ่ย อีกสักรอบได้ไหมคะ นักเรียนถ้านักเรียนอ่านตามครูเมย์ได้นะจะเยี่ยมมากๆเลยเนี่ยลองอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ใบโบกโยกไป
ให้ด้วย
ไถนาธานี มีโคโลเลเวลา แล้วก็หาแพนะคะ ได้ไหมเอ่ย ต่อมา นักเรียนดูนะ อ่านคล่องร้องเล่นโป๊กเป๊กดูนะโป๊กเป๊กนักเรียนดูนะโป๊กเป๊กเขาร้องยังไงดูนะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กดูก่อนกระพวนเสียงดังกรุงกริ๋งภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริ๋งและเสียงโป๊กเป๊กดูนะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระพวนเสียงดังกรุงกริ๋งภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริ๋งและเสียงโป๊กเป๊กได้ไหมเอ่ยอีกสักรอบไหมคะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริ๋งภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริ๋งและเสียงโป๊กเป๊กได้ไหมคะถ้านักเรียนใส่จังหวะเข้าไปนักเรียนก็จะอ่านแล้วก็จะสนุกสนานได้นะคะ หัดอยู่บ้านหัดอ่านอยู่บ้านนะลูกนะ เรายังมาออกเอ็กซ์ไซส์ในห้องไม่ได้ครูเมย์ยังใส่จังหวะให้ยังไม่ได้เต็มที่ไม่เป็นไรค่ะลูก เราหัดอ่านอยู่บ้าน เราอ่านคล่องครูเมย์ก็ชื่นใจแล้วนะคะต่อมานะคะ นักเรียนจ๋า ต่อมานะคะเอาดูนะ นักเรียนค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนอ่านบทที่4นักเรียนสรุปได้หรือยังเอ่ยว่า ภูผาตามหาใคร อะไรตามหาอะไรก็คือภูผาตามหาใบโบกและใบบัวนั่นเองเพราะว่าใบโบกใบบัวแอบหนีไปเที่ยวที่ไหน ที่ลำธารใช่ไหมคะที่ลำธารนะใบโบกใบบัวแอบหนีไปเที่ยวที่ลำธารนะคะ ภูผาก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ว่า เอากระ พรวนไปผูกไว้ที่คอใบบัวกระพรวนดังอย่างไรกระพรวนดังกรุงกริ๋ง เอากระดึงไปผูกไว้ที่คอใบ โบกดังโป๊ก
โป๊ก
เป๊ก
เป๊ก
โป๊กเป๊กนะคะลูกนะ
ป๊กเป๊กป๊กเป๊กป๊ก
ใช่ครับ นักเรียนค่ะนักเรียนอ่านแล้วถ้านักเรียนจับใจความได้แบบนี้จะเยี่ยมมากเลยนะคะลูกนะ นักเรียนค่ะเดี๋ยวเรานะ
จำน้องได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะ มา ทำแบบฝึกหัดกันนะคะโดยที่เดี๋ยวครูเมย์จะ เอาแบบฝึกหัดมาแล้วก็แนะนำว่าให้ทำแบบไหนให้ทำหน้าไหนบ้างนะเดี๋ยวครูเมย์จะ ทำเป็นคลิปและส่งไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะลูกนะจะได้อธิบายว่าข้อนี้ทำแบบไหนข้อนี้ทำตรงไหนทำหน้าไหนถึงหน้าไหนบ้างนะเพราะว่าเราต้องทำควบคู่กันไปนะคะลูกนะเราจะได้จำได้เราจะได้แม่นในเนื้อหานะคะนักเรียนคะนักเรียนอ่านได้เลยนะคะลูกภาษาพาทีนะอ่านได้เลยแล้วครูเมย์จะมีอีกหนึ่งเล่มด้วยนะมีวรรณคดีลำนำด้วยแต่เดี๋ยวครูเมย์ จะบอกในลำดับต่อไปว่าเราจะเรียนวรรณคดีลำนำในบทไหนตรงไหนนะคะต้องรอติดตามนะลูกนะแต่ตอนนี้อ่านหนังสือภาษาพาทีก่อนนะคะลูกอ่านหนังสือภาษาพาทีให้คล่องเลยนะคะอยู่บ้านเอาให้คล่องเลยนะคะลูกเอาให้คล่องเอาให้แม่นเอาให้ถูกต้องนะคะแต่ตอนนี้นักเรียนก็ท่องจำอักษรกลางอักษรสูงไปด้วยนะคะลูกจะได้เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะลูกในคลิปถัดไปใน EP ที่ 26 นะแต่ตอนนี้ EP ที่ 25 นะคะอย่าลืมติดตามคลิปและอย่าลืมติดตามครูเมย์ชาแนลด้วยนะคะจะมีอะไรดีๆในนั้นนักเรียนกดติดตามแล้วนักเรียนก็ดูได้เลยนะคะ ดูย้อนหลังได้นะจะดูกี่รอบก็ได้นะคะลูกไม่เข้าใจตรงไหนก็ดูไปย้อนไปได้ครูเมย์ทำคลิปเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ย้อนดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะนักเรียนคะครูเมย์คิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะแล้วอยากให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะลูกนะทำวันละนิดวันละหน่อยฝึกเขียนอย่าไปทิ้งหนังสือนะคะลูกครูเมย์ อยากให้นักเรียนกลับสู่ห้องเรียนโดยเร็ววัน แต่ก็หวังไว้ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ แล้วเราจะได้พบกันในห้องเรียน แต่ตอนนี้เราต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนก็ไม่ท้อนะคะ ครูก็ไม่ท้อ ครูก็จะ สร้างสรรค์สื่อ แบบสื่อการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้อย่างเต็มที่นะคะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ครูเมย์สวัสดีค่ะ